ผมว่าผมบางทีผมก็อยากให้เป็นแบบที่น้าที่น้าคิดเลยครับแต่ว่า
เดี๋ยวหนูไปรับเอง
ด้วย แนวทางด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างของแต่ละคลับมันก็มีแนวทางของเขาถ้าจะแบบว่า
มัน
จะให้มาแบบว่า แบบพวกผมมันก็น่าน่าจะค่อนข้างที่จะยากอยู่ครับ
ผมถึงบอกไงตอนนี้ผมลำบากมากเกี่ยวกับเรื่องการผลักดันเอ็ม
ครับน้า
ซี
ครับ
มันเขามีเงื่อนไขแล้วมันก็ไม่เดินสักทีผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
นี่นี่นี่ครับนะคนนี้
ว่าไงครับ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ที่ที่ผมพิมพ์ข้อความมาหาน้าครับ
โคตรลั่นเลยอะ
คือตอนเนี้ย เอ็ม ซี มันไม่ได้เติบโตขึ้นครับ แล้วผมก็เลยยังไม่ได้ที่จะให้มันล้ำเหลื่อมขนาดที่
ครับนะ
เดี๋ยว
คนเขายังไม่ขึ้นขึ้นยังไม่แบบ balance กันเลยอะ
เดี๋ยวหนูมาใหม่นะคะหนูไป
แล้วคุณจะนำโต่งเข้าไปอะถ้าอย่างนั้นอะคุณก็ต้องมาเป็นสูตรแล้วครับ
ครับนะ
ใช่
ต้องต้องโยกเหรอครับนะ
ใช่ครับผม
มันถ้าแบบว่าตอนนี้คือจริงๆมันมันได้มันตันได้แค่สามห้าใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดจะเอาสี่สิบผมต้องโยกออกมาจาก เอ็ม ซี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันอันนี้มีมีแค่ทางนี้ทางเดียวเลยใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับ เพราะว่า เอ็ม ซี เขา เอ็ม ซี อื่นเขาไม่มีใครตามคุณทันแล้วครับตอนนี้ balance มันเสียแล้ว
โอเคครับได้ครับ
ครับผม
นะครับขอบคุณมากนะครับเรื่อง
ครับ
ครับผม
ชื่อขอบคุณ
ขอบขอบ
ครับ
มากครับ
ขอบคุณมากครับนะ
ครับโชคดีครับ
มันเงียบเลยครับนะ เอ็ม ซี ตอนนี้
ก็ใช่ไงก็ถึงผมถึงบอกไงว่าคุณลองไปเล่นนี่ดูไหม
ผมก็ ผมก็ไม่รู้จะทำทำยังไงเลยอะแบบว่า ขนาดแบบไม่ไม่ค่อยได้ยุ่งแบบไม่ได้ทำอะไรใครเลยอะแล้วแบบว่า มันก็ยังแบบยังเงียบ
เงียบใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแบบ
แต่พี่ว่า
ผมก็พยายามผมก็พยายามช่วยแล้วในในส่วนที่พวกผมพอจะทำได้แล้วอะ แต่แบบมันก็ยัง มันก็ก็เงียบจริงๆแหละครับนะก็อย่างที่น้าเห็นเลยครับอาจารย์โจสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
ใช่แต่แบบ บ้านผมก็อยากเล่นกันไงแบบให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
งั้นเราลองเปลี่ยนไหม
ที่บ้านจะมา
เราลองเปลี่ยนไหมเพราะว่าเอาจริงๆพี่พยายามผลักดัน เอ็ม ซี แล้วแต่ว่า มันมันไม่เคยสำเร็จเลยสักครั้งหนึ่งอะ
ครับครับพอพอเข้าใจครับ
มันมีทั้งคนรับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยว
แล้วก็ไม่รับด้วยไงใช่ไหมโอจีนึกออกไหม
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
พอเรา เราวางอะไรไปแล้วก็จะมีคนบางคนบางส่วน ที่รับบางส่วนก็ไม่ได้รับมัน
ใช่ครับ
นึกออกไหม มันเลยไปไปไปต่อยากหน่อย
คือถ้าเอาจริงๆแบบ ผมว่าน้าน้าก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วครับจากจากที่ผมสัมผัสมาคือมันก็เต็มที่แล้วแต่ว่า คือตอนนี้เราถามก็เงียบจริงๆครับแล้วก็มันหาคนที่จะมาเล่นใน เอ็ม ซี มันก็ค่อนข้างที่จะยาก ครับเข้าใจได้อยู่ครับยังไงเดี๋ยว ถ้าผมอยากไปสี่สิบจริงๆเต็มๆจริงเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาปรึกษาน้าอีกทีนึงครับ
คือถ้าเกิดว่าคุณมาสูตรอะผมให้ข้อเสนอคุณเลย
เป็นยังไงครับน้า
ผมให้คุณขึ้นถึงสี่สิบเลยแต่ว่าเหรียญ Killer Coin เอามาชดใช้ผมทีหลัง เหมือนทุกแก๊งมาตรฐานเดียวกัน
ชดใช้ทีหลังแล้วมีมีระยะเวลาในการชดใช้ไหมครับ
ผมให้สองเดือนครับ
สองเดือนชดใช้ทั้งหมดมันกี่เหรียญครับน้าจากสามหกไปสี่สิบ
สามสิบครับ
สามสิบเหรียญอ่าผมอันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจคือ ไอเหรียญ Killer Coin เนี่ยมัน มันได้ได้
ได้จากการอุ้มครับ คือหนึ่งคนที่ หนึ่งคนที่เข้าตู้เนี่ย
เข้าตู้อะครับ
แล้วเขามีอาวุธหรือว่าบูแดงเนี่ย อันเนี้ยนับเป็นหนึ่งนับเป็นหนึ่งเอ่อหนึ่งกล่องครับ
ครับ ครับ
ซึ่งหนึ่งกล่องนี้จะได้เหรียญหรือไม่ได้เหรียญอยู่ที่ดวงคุณ
อ๋ออยู่ที่ดวงมาสุ่มกล่องอีกใช่ไหมครับ
ใช่มันจะเป็นใช่ กล่องจะมาสุ่มว่าจะเปิดได้เหรียญหรือเปล่า
ครับ โอเคครับ ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมลองไปปรึกษากันอีกที
แต่เงื่อนไขมันคือเงื่อนไขมันคือเราจะต้องอ่าเข้ามาอยู่ในสภาใหญ่
ครับ
อีกครั้ง
ครับ
ถึงจะถึงจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้
ครับ
ซึ่งจริงๆเอ่อเราก็ นั่นแหละเราก็จริงๆอยากจะถามเหมือนกันแบบบางกลุ่มบางคลับเขาก็ เผื่อยังอยากแบบอยากมาเล่นอยากมาเปิดโลกกว้างก็เนี่ยสภาใหญ่ก็ต้อนรับเหมือนกัน
ครับ
อยู่ที่เขาเลย
ผมอยากความจริงอะผมอยากมองภาพนะผมอยากให้ภาพมันออกมาเป็นเป็น เป็น เอ็ม ซี อ่ะคือผมอยากให้ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก ผมอยากให้อยู่ร่วมกันไปเลยครับผม
แบบเป็น กลุ่มเดียวก้อนเดียว
สภาเดียว ใช่
ก็คือตอนเนี้ยคุณมีจำนวนทั้งหมดประมาณร้อยกว่าคนใช่ไหม
แก๊งเดียวคลับเดียวไปเลยใช่ไหม ครับ
ก็เอาไปเลยเป็นกรุ๊ปหนึ่ง เป็นกรุ๊ปของ เอ็ม ซี
ครับ แต่ว่าคือคือต้องใช้เป็นชื่อเดียวกันเลยหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงครับ หรือว่าแค่
เพราะความจริงมันก็ไม่จำเป็นนะครับ
เป็นในกลุ่มของเอ็มซีไม่ไม่จำเป็นครับ
มันก็ไม่จำเป็น
ใครก็ได้มารับมินี่ที่โรงพยาบาลหน่อยค่ะ
โอเคครับ ใช่แต่ว่าถ้าแบบว่า ผมว่าผมบางทีผมก็อยากให้เป็นแบบที่น้าที่น้าคิดเลยครับแต่ว่า
เดี๋ยวหนูไปรับเอง
ด้วย แนวทางด้วยอะไรหลายๆอย่างของแต่ละคลับมันก็มีแนวทางของเขา
ได้เลยครู
ถ้าจะแบบว่า
มัน
จะให้มาแบบว่า แบบพวกผมมันก็น่าน่าจะค่อนข้างที่จะยากอยู่ครับ
ผมถึงบอกไงตอนนี้ผมลำบากมากเกี่ยวกับเรื่องการผลักดันเอ็ม
ครับน้า
ซี
ครับ
มันเขามีเงื่อนไขแล้วมันก็ไม่เดินสักทีผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ ได้ครับได้ครับน้า
ครับผม
ถ้ายังไงเดี๋ยวผมผมลองไปปรึกษากันอีกทีครับ
ได้ครับได้ครับมีอะไรติดต่อมาเลยครับครับ
ครับครับขอบคุณมากครับน้าได้ครับได้ครับขอบคุณครับอาจารย์โจผมครับน้าขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
เออ เราช่วยเขายังไงดีวะไอ้โจ
ผมอะ สำหรับผมผมอยู่ผมว่ามันอยู่ที่การตัดสินใจของเขาอะบาง บางกลุ่มบางก้อนอะนะต้องบอกว่าบางกลุ่มบางก้อนคือยังอยากใช้ชีวิต แบบนั้นอยู่อะ บางกลุ่มบางบางกลุ่มบางคลับเงี้ยอย่างเอาลองเงี้ยเขาอยากที่จะขยับขยายอะ นึกออกปะเขาอยากจะที่ที่จะไม่หยุดอยู่กับที่อย่างนั้นอะ
อืม
บางคลับก็คืออยากอยากให้มันเป็นคลับขึ้นมาเพราะครอบครัวอยู่ อยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆไม่ไม่แบบไม่อยากตีกับใครไม่อะไรกับใครอย่างเงี้ยมันเลยทำให้แบบการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมันมันมันยากมากเลยนะ การที่เราจะเข้าไปผลักดันอะมันแม่งยากสุดๆเลย
แตกก็ต้องแตกแล้วครับ
ก็เลยนั่นแหละมันก็ต้องเป็นตามทางอย่างนั้นอะนะที่ผมคิดว่า ควรจะ มันมันพอจะเป็นไปได้คือ ให้คนที่เขาอยากเติบโตอะออกมาอยู่ในสภาใหญ่ ดีกว่า
เซิร์ฟมันแตกมันก็ต้องแตกแล้วครับมันไม่งั้นมันจะมีข้อจำกัดการเล่นเยอะมากเกินเกินไปอ่ะ ทุกวันนี้ก็พยายามกองอะนะไม่ได้อะไรเลย พยายามกองเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวมาหายากินแก้ปวดก่อน
เออ
อืม
ที่หาย
ไปไหนวุฒ
ปวดฟันพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมา
หนูโดนเจทำเสียงบ็อกซิ่งใส่อีกแล้ว
กูว่าแล้วกูบอกแล้วฟันคุดเชื่อกูดิ
ไปไปพักไป